เจริญพรญาติธรรมทุกท่านทุกคน ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ในช่วงที่ กำลังเดินทางกลับ จากการไปชมบั้งไฟพญานาค อยู่ที่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางกลับ ถึง กำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็คงจะใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง ถึงจะถึงวัด น่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมง ดังนั้นก็ คืนนี้ก็ไม่ได้เข้ารายการ ก็เลยถือโอกาสในการมา ไลฟ์สดให้ญาติโยมญาติธรรมของเราได้ รับทราบ แล้วก็อย่าลืมนะโยมนะ โยมท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมบุญมหากฐินสามัคคีของเราก็สามารถในการที่จะร่วม ได้เป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นกำไรชีวิต เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะว่า1 ปีมี1 ครั้ง แล้วก็วัดวัดหนึ่งสามารถรับได้เพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็มีเวลาจำกัดก็คือ1 เดือนในการที่จะ ทอดกฐิน นะ โดยเฉพาะวัดป่าธรรมวงศารามของเราปีนี้ก็เป็นปีที่2ของการสร้างวัด ก็มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา 13 รูป สามเณรก็8 รูป รวมแล้วก็21 รูป ซึ่งก็ กำหนดจัดบุญมหากฐิน สามัคคี ในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่จะถึงนี้ ดังนั้นจึงเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดมหากฐิน สามัคคีเพื่อที่จะสร้างวังพญานาค หน้าพระธาตุเจดีย์ศรีสนมชัยวรมันของเรา ซึ่งก็จะทอดถวายในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นี้นะโยมนะ ดังนั้นจึงเชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ โดยร่วมทำบุญได้ดังนี้นะ เจ้าภาพมหาอุปถัมภ์นี้ก็ 100,000 บาทขึ้นไป นะ เจ้าภาพอุปถัมภ์ก็ 10,000 บาท แล้วก็ขอกับญาติธรรมรายการธรรมะก่อนนอนของเราทุกท่านทุกคนนะโยมนะ คนละ1 กอง กองละ 2,566 บาท โดยการนำเอา ข่าวบุญนี้ไป แจ้งให้ญาติของท่านครอบครัวของท่านเพื่อนของท่านในการร่วมด้วยช่วยกัน1 กองโยม นะรวบรวมกันมาก็ได้ขอ1 กอง กองละ 2,566 บาท โอนเข้าที่ธนาคาร ธกส.นะโยมนะ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้ในเวลา 9 โมงเช้า พระอาจารย์ก็จะพาคณะกรรมการ ไปเอาสมุดไปปรับ นะครับแล้วก็คงจะแจ้งยอดต้นบุญมหากฐินให้เราท่านทั้งหลายได้ รับทราบ ส่วนโยมท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมนะโยมนะก็ร่วมได้ จนถึงพรุ่งนี้ 3 โมงเช้าหรือว่า 9 นาฬิกานั่นแหละ ส่วนใครที่ร่วมบุญมาแล้วก็สาธุโขโมทนานะโยมนะ เอาบุญใหญ่ด้วยกันนะโดยเฉพาะโยมจะได้บุญใหญ่ หลายส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือได้อานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน สองก็คือได้อานิสงส์ของการเป็นเจ้าภาพสร้าง วังพญานาคโดยเฉพาะโยมท่านไหนที่เป็นเจ้าภาพมหากฐินก็คือ 100,000 บาทขึ้นไป พระอาจารย์ก็จะ ได้ให้ท่านได้เป็น เจ้าภาพพญานาค9ตนที่พระอาจารย์จะสร้างอยู่ณพระธาตุเจดีย์นะตนใดตนหนึ่งนะพร้อมจะสลักรายชื่อท่านติดด้วยนะครับ ส่วน โยมนะท่านไหนที่เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ก็ 10,000 บาทพระอาจารย์ก็จะมีที่ระลึกมอบให้นะครับเป็นกระเป๋ามหามงคล ส่วนโยมท่านไหนที่จะร่วมบุญ คนละ1กองก็กองละ 2,566 บาท ก็สามารถในการที่จะร่วมบุญได้ที่ธนาคารธกส.นะโยมนะหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์เคยขึ้นให้โยมได้เห็นนั่นแหละ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พระเณรของเราก็กำลังเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัว อีกสักครู่ก็จะเดินทางต่อนะพระอาจารย์กำลังเดินทางกลับจาก การไปชมบั้งไฟพญานาคนะก็เห็นประมาณ14ลูกนะที่พระอาจารย์ไป นะครับก็อนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์นะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางกลับอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็คงจะใช้เวลาประมาณอีก 4-5 ชั่วโมงกว่าจะถึงวัดของเรา นะ คุณโยมอำนวยทัพปัญญาโอนไปแล้ว 3,000 บาทสาธุขอโมทนานะใครที่จะร่วมบุญก็ร่วมบุญได้ถึง พรุ่งนี้นะอาจารย์จะสรุปยอดโอน ทำบุญ หมายเลขธนาคารธกส.นะครับ ที่พระอาจารย์เคย แจ้งให้เราท่านทั้งหลายได้รับทราบนั่นแหละ นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับก็คงจะมาพบปะกับเราท่านทั้งหลายเพียงแค่นี้แหละพระอาจารย์ก็จะได้ขึ้นรถเพราะเขาขึ้นรอแล้ว สาเหตุที่ไม่ไปนั่งพูดในรถก็เพราะว่าเสียงดังแล้วก็มันมืดด้วยนั่นเอง ส่วนโยมท่านไหนที่จะมาร่วมบุญมหากฐินสามัคคีของเราก็มาได้นะโยมนะงานของเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ วันที่8วันที่9ที่10แล้วก็จะทอดถวาย ในวันที่11โดยมีช้างแห่12เชือกนะโยมนะ โดยเจ้าภาพต่างๆที่อาตมาภาพได้อนุโมทนาบุญไปก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับก็สาธุโขโมทนานะพบปะกับเราท่านทั้งหลายเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อาจารย์ก็จะได้ขึ้นรถแล้วก็จะได้เดินทางต่อส่วนโยมท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมบุญมหากฐินสามัคคีของเรานะโยมนะก็ร่วมได้แล้วนะโยมนะพรุ่งนี้พระอาจารย์จะแจ้งยอดต้นบุญมหากฐินให้เราท่านทั้งหลายได้รับทราบ โยมหลายท่านหลายคนก็รอเวลาในการที่ จะต่อยอดบุญนะบางท่านบางคนก็ ในวันงานก็จะนำปัจจัยในการที่จะมาสมทบหลังจากที่ได้ โอนหลังจากที่ได้ทำบุญมาแล้วก็สาธุโขโมทนานะครับอย่าตกขบวนบุญใหญ่นะน้องข้าวโอ๊ตก็แจ้งให้พระอาจารย์ในรายกลุ่มด้วยก็แล้วกันเนาะ สาธุโขโมทนา มานั่งพูดอยู่หน้าเซเว่น <laughs> อนุโมทนาบุญนะโยมนะ แล้วก็มีเจ้าภาพหนึ่งนะฮะที่ได้โอนเข้ามาแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ทำ ลงอนุโมทนาบุญให้นะครับ รถเราเสียเราเลยมาช้าโยมก็เลยเปลี่ยนคันใหม่ ไปนี่เราใช้คันแดง กลับนี่ใช้ คันน้ำเงิน ตอนที่เดินทางมานี่กลับมานี่ก็ฝนตกนะโยมนะฝนตกตลอดทาง แถวไหนฝนตกบ้างเนาะรายงานพระอาจารย์หน่อย ตอนนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์ จอดอยู่ปั๊มอยู่ให้พระให้เณรได้เข้าห้องน้ำ บั้งไฟพญานาคพระอาจารย์ทำเป็นคลิปแล้วก็ลงให้โยมได้เห็นแล้วนะเข้าไปแชร์ให้พระอาจารย์หน่อยดูท้ายคลิปนะ มันจะมีอยู่สองลูกที่พระอาจารย์ถ่ายทัน เป็นไฟดวงไฟส้มๆลอยขึ้นอธิษฐานได้เลยนะโยมนะ อธิษฐานเอาที่จริงว่าจะไลฟ์สดให้โยมได้ดูด้วยแต่มันไลฟ์ไม่ได้เพราะจำนวนคนเยอะมากสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็เลยไม่ได้ขนาดพระอาจารย์จะส่งภาพจะตอบแชทตอบอะไรก็ไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยรับปากโยมว่าจะไลฟ์ให้โยมดูแต่ไม่ได้ไลฟ์ให้โยมได้ดูนะครับ200 กว่าท่านแล้วที่เข้ามา โยมพี่อำพันธ์บอกว่าที่ปทุมตกหนักโอ้สาธุโขโมทนานะ นี่ก็จะเดินทางมาร่วม บุญมหากฐินเราพร้อมกับจะมาตั้งโรงทานด้วยเนาะ สาธุโขโมทนา แม่มานะแจ้งไทยสงฆ์นี่ ก็ญาติธรรมเก่าๆนะครับตั้งแต่อยู่วัดเดิม โยมภาพเวียงสีมาโยมแม่สุพิษเรือนมูล โยมแม่ไพรินไพวันนี่พร้อมคณะก็จะนำ โรงทานขนมจีนมาตั้งบริการญาติธรรมเราด้วยนะครับโยมประนอมโยม รีนนท์โยมมานะ โยมหนูรักบุญเสริฐโยมแม่ประภาวีแค่ฝอยเดินทางมาวันไหนเนาะคุณแม่ ทราบข่าวจากคุณแม่ บีว่าโยมแม่จะเดินทางมาร่วมบุญกฐินก็จองที่แล้ว พระอาจารย์จะเดินทางขึ้นไปนครสวรรค์น่าจะไปเช้าของวันที่1นะแล้วก็จะไป ถึงตอนเย็น ที่อุทัย จะไปพักที่บ้านแม่สำเริงนะครับวันที่1ตอนเย็น โยมท่านไหนที่อยู่อุทัยก็สามารถเข้าไปหาพระอาจารย์ได้ จะไปพักบ้านคุณแม่สำเริงแล้ววันที่2เนี่ยก็จะ ไปแสดงธรรมอยู่ที่ บ้านของคุณแม่พิกุลว่านหอมนะเป็นงานเทศมหาชาติเนื่องในงานทอดกฐิน แล้วก็วันที่3ก็จะเดินทางขึ้นกรุงเทพเพื่อที่จะไปแสดงธรรม งานทำบุญของคุณแม่มารีอิ่มสมบัติงานกฐินเช่นกันหลังจากนั้นถึงจะได้เดินทางกลับ วัดนะครับ จากนั้นก็ฝากเด้อโยมเด้อ โยมท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมบุญโยมท่านไหนที่ยังไม่ได้ร่วมอนุโมทนาก็สามารถในการที่จะร่วมอนุโมทนาบุญได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลา 9 โมงเช้าพระอาจารย์จะพาคณะกรรมการฝ่ายการเงิน ของทางวัดของเราได้นำบัญชีไปปรับ นะครับแล้วก็จะประกาศยอดต้นบุญให้โยมได้รับทราบ แต่หลังจากนั้นเราก็จะได้ร่วมต่อยอดบุญกันแล้วก็จะร่วมกันทำบุญกัน พระอาจารย์ก็จะสรุปยอดต้นบุญนะสรุปยอดโอนต้นบุญมหากฐินถามว่าเอ๊ะเป็นการปิดการทำบุญหรือเปล่าไม่ได้ปิดนะโยมนะแต่พระอาจารย์จะสรุปเพราะหลังจาก วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะโอนก็โอนได้ตลอดแต่คนที่โอนต่อจาก วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นการต่อยอดบุญฉะนั้นเราอย่าตกต้นบุญด้วยกันนะโยมนะเอาบุญด้วยกัน นะครับใครที่จะเป็นเจ้าภาพในส่วน มหาอุปถัมภ์นี่ก็เป็นได้นะครับอุปถัมภ์นี่ก็ เป็นได้ มหาอุปถัมภ์นี่ก็ 100,000 บาทขึ้นไป นะครับอุปถัมภ์นี่ก็ 10,000 บาท หรือโยมจะร่วม เป็นเจ้าภาพเป็น กองนะโยมนะอาจารย์ก็ตั้งไว้กองละ 2,566 บาทโยมก็สามารถในการที่จะร่วม อนุโมทนาบุญด้วย ได้นั่นเองอ่ะคงจะไว้เพียงแค่นี้นะพระอาจารย์จะได้ขึ้นรถนะขอผลบุญที่ทำในครั้งนี้หรือความดีที่ทำในครั้งไหนให้ทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยจิตแจ่มใสร่มเย็นเป็นสุข ด้วยกันทุกท่านทุกคนธนาคารธกส.นะโยมนะหมายเลขบัญชีที่พระอาจารย์เคยขึ้นไว้เดี๋ยวจะให้น้องข้าวโอ๊ตได้แจ้งไปใน รายทุกกลุ่มให้เราท่านทั้งหลายได้รับทราบ แล้วเราก็จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันสาธุนะโยมนะ